พี่ต้นเชิญก็ได้พี่ต้นเชิญ
กองพวกนั้นอ่ะแยกจากกองนั้นอ่ะ
พี่ทำอะไร
ขุดหลุมฝังเสื้อพี่
<laughs> ทำไม
ผ้าตาย เอาไหมพี่อ๊อฟ
ไหนอะไรตายผ้าตายเหรอพีท
อะไรฝุ่นๆอ่ะ
ไหนเอามาดูหน่อย นี่ตาย4ตัวเลยเหรอซื้อมา100 กว่าตัว อ่ะครับมา
120
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนอันนี้คือข่าวร้ายนะครับขอเสียงซาวหน่อยตอนนี้กันแสงมาหน่อย <laughs> อันนี้คือ ผ้าตายเหรอพีทล็อตนี้ซื้อมา120ตัวมีผ้าตาย4ตัวนะครับโอ้โหแย่มากเลย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับลักษณะโอ้โหเฮีย The Beatles ตัวนี้ น่าจะซื้อมาประมาณ 8,000 กว่าแล้วผ้าตายโอ้โห โอ้โห ตัวนี้ผมซื้อไปเป็นหมื่นเลยผ้าตายเหรอใหม่ขนาดนี้ อันนี้อ่ะโอ้โหอันนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่โอเคโอ้แต่มันได้ต็อกนะครับเนี่ยฮะผมจะบอกให้นะต่าย คือต้องระวังนิดนึงนะครับใครที่ซื้อเสื้อสภาพดีเนี่ยผมแนะนำนะครับต้องระวังในเรื่องของผ้าตายภาษาอังกฤษผมเอาตัวหนังสือขึ้นนะ die rot นะครับมันแปลว่าผ้าตายก็คือมันมีหลายระดับยังพอใช้งานได้ก็มี นะครับแต่ว่าไม่ต้องไปเถียงกันนะผมบอกถ้ามันยังพอใช้งานได้คุณก็ใส่ไปถ้าคนขายเขาบอกว่ามันผ้าตายแต่ยังใส่ได้คุณก็ใส่ไปแต่เพราะส่วนใหญ่เขาจะขายราคาที่ถูกกว่าเดิมอยู่แล้วนะต่ายเนาะนะครับแต่ว่าถ้าคุณแบบเอาไปลงน้ำแล้วไปนั่งฉีกอ่ะมันขาดอยู่แล้วนะครับอย่านะอย่างนี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเสื้อ
ใช่ครับ
deadstock เลยโอ้โหแล้วดูดิผมพูดตรงนะตัวเนี้ยผมซื้อมาประมาณ 3,000 นะครับโอ้โหแล้วแบบอันนี้คือลอง test เหรอพีทมึงฉีกมาแล้วลอง test มาเนาะ เนี่ยถ้ามันป้ายอย่างเงี้ยผมขายตัวละ 5,000 สบายเลย ตังหายไปนอกจากจะได้หายโอ้โห 5,900 ตังหายไป 5,900 ถ้าเอาทุนก็ 3,000 ตังหายไป 3,000 นี่แล้วความเสี่ยงของคนที่เป็นพ่อค้าบางคนไม่ได้คำนึงถึงอะเนาะเฮ้ยต้นทุนผ้าตายนี่ยังไงวะอะไรเงี้ยนี่คือผ้าตายแล้วผมไม่ได้คืนนะผมซื้อของทีละเยอะๆอะถามว่าตามหลักการคือต้องเช็คแล้วคืนแต่ผมมีการบวกต้นทุนของการที่มันเสียหายไปแล้วไม่เป็นไรนะครับก็คือเราคำนวณทุนไปแล้วดูนะผ้าตายไม่ต้องไปเถียงกันมากนะครับดูนะครับอันนี้ผ้าตายผมไม่ต้องแช่น้ำนะครับผมทำให้ดูแค่นี้นะครับเบาๆนะเนี่ยขาดแล้วเห็นไหมครับนี่นะครับเบาๆนะไม่ต้องเก่งนะครับขาดเลยนะครับคืออันนี้คือตายแบบจะจับนะครับสิ่งหนึ่งนะครับตายสังเกตนะผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าผ้ามันจะมันๆนิดนึง ผ้ามันจะมันๆเนาะสังเกตหลายๆตัวผ้ามันจะมันๆและที่สำคัญเลยตาย กลิ่นสารเคมีมาเต็มนะครับไม่ใช่แค่จับนะจับนี่มันจะลื่นๆมือแข็งๆด้านๆกรอบๆดูผ้าครับสภาพป้ายอย่างดีแล้วเอาป้ายไปขายสัก300เอานี้ไปขาย300ได้ทุนมาสัก500แล้วกันนะป้าย2อย่างเนี้ยโอ้โหแล้วแบบมือหนึ่งดำปีนะอันนี้เอาตัวหนึ่งตัวนี้ผมเสียดายมากผมน่าจะซื้อมาประมาณ 8-9 พันเลยนะสภาพนี้แล้วเนี่ยโอ้นี่คือรอย test เหรอ นี่ฮะ นี่คือรอยที่มันเปื้อนมันขาดนะส่วนใหญ่มันจะขาดตามแนวสกรีนอย่างเงี้ยนะมันจะเปื่อยอย่างเงี้ยนะเนี่ย นะครับแต่ตายแต่ตัวนี้ยังถือว่าใช้งานได้ยังใส่ได้นะ ยังใส่ใช้งานได้อันนี้คืออาจจะยังพอขายให้ลูกค้าสัก
ใช่ได้
2-3 พันไปใส่ได้อะคือใส่ได้อยู่นะแบบผ้ากาวยังใส่ได้อยู่นะอันนี้คือยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ปิ้นเท่าไหร่ยังไม่ขาดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองฉีกให้ดูแล้วกันถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับผมจะลองฉีกตรงช่วงนี้นะครับนะ อันนี้ก็ใช้แรงนิดนึงเห็นไหมอันนี้ก็จะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับแต่ผมไม่อยากฉีกแรงอ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับลองดูนะ1 2เฮ้ยมาเหมือนกันวะ อ่ะอันนี้จะใช้แรงมากกว่านิดนึงโอ้ยตัวนี้ผมเสียดายมากเลยอ่ะอันนี้ผมขอมาฉีดนะอันนี้ยังพอใส่ใช้งานได้อยู่นะแต่ว่าผมคิดว่า เฮ้ยยังพอได้อยู่นะแต่มันด้านๆอันนี้ยังโอเคอยู่สภาพเสื้อยังใส่ได้อยู่โอเคอันนี้ยังพอไปได้พีท ยังไปได้นะอันนี้ยังโอเคอยู่ไม่เท่าไหร่มาดูตัวนี้ดิโอ้โหตัวนี้นี่ฮะมันมักจะมาจากของที่มาจากอเมริกานะ ซื้อในบ้านเราไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกแต่ซื้อจากอเมริกาเนี่ยบางทีแบบ จากยุคนั้นน่ะ20-30 ปีที่แล้วแล้วแบบดูราคาสมัยแต่ก่อนนะ เมื่อประมาณ 20-30 ปีเขาขาย14 ดอลลาร์นะครับ นี่นะ สังเกตนะต่ายมันจะมีความมันๆนะผมไม่แน่ใจหรือเปล่าเอาผมจะขยับผ้าเห็นไหมครับผ้ามันจะมีความเงาวาวอะนะครับอันนี้คือผ้าตายแล้วมันจะออกบางกว่าปกติใช้คำว่าบางกว่าปกติเนาะนี่แล้วเรามาฉีกกันนะครับมาดูกันนะครับอ่ะ ผมขออนุญาตฉีกตรงช่วงปลายเสื้อดีไหมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาลองดูครับ1 2อึ๊บโอ้โหเร็วไปหรือเปล่าเอาใหม่ครับ1 2เบาๆนะครับไม่ต้องออกแรงมากนะไม่ต้องมือสั่นอย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับดูนะเอาใหม่นะ1 2ปั๊บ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 โอเคเอาแค่นี้พอให้เห็นนะครับเสื้อพวกนี้มันก็ เอาไปใส่กล่องใส่กรอบประดับเป็นของประดับได้เพราะเป็นเหมือนงานศิลปะนะฮะ <sighs> ขอซาวหน่อย ยืนไว้อะไรให้กับเสื้อที่ตายไปแล้วนะฮะ ก็ถ้าตีเป็นเงินก็เป็นหลักหมื่นบาทนะครับที่เข้าเนื้อไปชีวิตพ่อค้ามันก็มีเรื่องเศร้าๆแบบนี้แหละครับนอกจากจะโดนโกงก็โดนผ้าตายจริงๆถามว่าคืนได้ไหมก็คงจะคืนได้แหละแต่ว่ามันก็เสียในเรื่องค่าขนส่งผมก็คงไม่หรอกนะครับบางตัวก็ถือว่าทำใจไปนะครับเศร้าๆนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับใครที่ใช้บริการกดของเป็นบริการใหม่สำหรับพี่นะครับมีประกันสินค้าทุกอย่างน้องๆคนไหนที่อยากจะมีความสุขในการซื้อของ eBay นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของผ้าตายไม่ต้องห่วงเรื่องของพ่อค้าโกงไม่ต้องห่วงของหายไม่ต้องห่วงเรื่องโดนภาษีเพิ่มนะครับบริการประกันทุกอย่าง detail ทุกอย่างนะครับสามารถติดต่อเข้ามาถามได้นะครับ350 บาทรวมค่าส่งรวมค่าภาษีรวมค่า EMS ทุกอย่างไว้แล้วนี่คือค่าบริการส่งถึงหน้าบ้านของคุณถ้าไม่ได้ของได้ของปลอมพ่อค้าโกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมประกันคืนเงิน 100% ที่นี่นะครับผ้าตายอย่างนี้ก็คืนเงินนะครับผมเช็คของให้แต่ต้นทางนะครับถ้าเป็นของลูกค้าผมเช็คให้ของตัวเองไม่เช็คซะงั้นนะตายแย่จังเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากใช้บริการนี้ทักเข้ามาหา inbox พี่ได้เลยนะครับมีแอดมินคอยบอกรับประกันฮะใครที่อยากเป็นพ่อค้าอยากเริ่มต้นขายของของหลุดใน eBay เยอะมากนะครับไปดูกันแล้วแบบไปซื้อมาอย่างพี่เนี่ยนะครับเอามาขาย มีประกันทุกอย่างฝากด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามทุกช่องทางนี้ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ